ยินดีต้อนรับสู่ Auto Brute วันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับรถถังหลักที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งของยูเครน นั่นคือโอพลอตหรือในชื่อเต็มว่า ที แปดสิบสี่ โอพลอตรถถังรุ่นนี้เป็นพัฒนาการต่อยอดจาก ที แปดสิบ โดยเน้นความทันสมัยทั้งด้านอาวุธ ระบบควบคุมการยิงและเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง โอพลอตใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด หนึ่งพันสองร้อย แรงม้าทำให้สามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมีพิสัยทำการราว ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันหนึ่งครั้ง อาวุธหลักของรถถังคันนี้คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรพร้อมระบบโหลดกระสุนอัตโนมัติรองรับกระสุนหลากหลายชนิดรวมถึงกระสุนเจาะเกราะและขีปนาวุธนำวิถี เกราะของโอพลอตมีทั้งแบบคอมโพสิตและเกราะปฏิกิริยาแบบระเบิด เอรา เพื่อเพิ่มความปลอดภัยต่อการโจมตีจากกระสุนเจาะเกราะหรือ อาร์ พี จี นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบ active เพื่อสกัดกั้นอาวุธนำวิถีที่พุ่งเข้ามา ระบบควบคุมการยิงของโอพลอตถือว่าทันสมัยมีระบบเล็งเป้าด้วยเลเซอร์กล้องอินฟราเรดและระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติทำให้สามารถยิงได้แม่นยำแม้ในเวลากลางคืนหรือทัศนวิสัยต่ำโอพลอตเคยถูกนำมาเสนอขายให้กับหลายประเทศ รวมถึงไทยที่ได้สั่งซื้อจำนวนหนึ่งเพื่อใช้ในกองทัพบก แม้จะมีปัญหาในการจัดส่งในช่วงแรก แต่ในที่สุดรถถังเหล่านี้ก็ได้มาเสริมเขี้ยวเล็บให้กับกองทัพไทยอย่างสมศักดิ์ศรี ขอบคุณที่ติดตาม Auto Brute แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า